EXIM ในฐานะสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงการคลัง เราได้ดำเนินบทบาทธนาคารเพื่อการพัฒนาใน สาม ปีที่ผ่านมาเราเติมคำว่าสีเขียวเข้าไปจาก Development Bank ธรรมดาเป็น Green Development Bank นะครับ เราพยายามที่จะ go extra mile จากเดิมที่เคยสนับสนุนเพียงแค่ scope หนึ่ง และ scope สอง วันนี้เราไปถึง scope สาม ของการทำ Carbon Footprint ให้กับผู้ประกอบการไทย สะท้อนผลิตภัณฑ์ทางการเงินของ EXIM ที่จะช่วยลดก๊าซเรือนกระจกได้ครบ scope ทั้ง สาม scope นะครับ ซึ่งปัจจุบันพอร์ตที่เราเรียกว่า อี เอส จี Portfolio เติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับ กว่า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เพิ่มขึ้นมาเป็น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ณ วันนี้ที่เรามาอยู่ในตึกของ EXIM Bank แห่งนี้ แล้วเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะเพิ่ม Portfolio ให้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแบงก์ทั้งหมดภายใน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งถือว่าเป็นสัดส่วนที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ ทั้งนี้ EXIM Bank มีความมุ่งมั่น ที่จะเป็นแรงขับเคลื่อนภาคธุรกิจสถาบันการเงินให้มุ่งหน้าสู่เศรษฐกิจสีเขียวได้อย่างแท้จริง ซึ่งปัจจุบันไทยยังต้องเร่งเดินหน้าอีกมากนะครับ สัดส่วนของ Green Export ของเราเนี่ยยังมีไม่ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เพื่อนบ้านหรือว่าคู่แข่งของเราเนี่ยกระโดดในสัดส่วนที่เป็น Green Export เนี่ยไปถึงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ปัจจุบันสัดส่วนของสินเชื่อสีเขียวในระบบก็ยังไม่สูงมากนัก คิดเป็นสัดส่วนเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ landscape ของประเทศไทยนะครับ EXIM จึงมุ่งหน้าในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมา ในวันนี้หลายๆคนก็อาจจะมองว่าบัตรเงินฝาก เอ๊ะ ทำไมมันถึงเป็นบัตรเงินฝากแห่งแรก หรือว่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทย เพราะว่าตัว Green Certificate of Deposit เนี่ย โดยปกติเราจะไม่เอามุมของ policy ที่เราเรียกว่า อี เอส จี หรือว่า Green Policy เนี่ยเข้าไปกำกับดูแล อันนี้เป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะครับ ที่เราออกบัตรเงินฝากที่เราเรียกว่า Green Certificate of Deposit ซึ่งได้รับความช่วยเหลือนะครับจากพันธมิตรมากมาย ในวันนี้ถือว่าได้รับเวลาอันสมควรแล้วนะครับ จึงขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ดร.เผ่าภูมิ โรจนสกุล ให้เกียรติในการที่จะเป็นองค์ปาฐก แล้วก็ blessing พวกเราในวันนี้กราบขอบพระคุณครับ
ท่านผู้บริหารบสยนะครับท่านท่านผู้บริหาร EXIM Bank นะครับท่านผู้บริหาร การท่าเรือแห่งประเทศไทยการประปาส่วนภูมิภาคการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย วันนี้ถือเป็นวันที่สำคัญยิ่งครับของของ EXIM Bank ที่ได้มีผลิตภัณฑ์ใหม่และในฐานะที่ กระทรวงการคลังเราก็มีความภาคภูมิใจที่ได้มีการนำเสนอในวันนี้นะครับก่อนที่จะไปตัวถึงตัวผลิตภัณฑ์ผมขอจะกล่าวอะไรสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจสีเขียวเรื่องของโลกสีเขียวและความจำเป็นของทำไมเราต้องมีผลิตภัณฑ์ในลักษณะแบบนี้นะครับ คำว่าโลกสีเขียวคำว่าเศรษฐกิจสีเขียว เราเห็นอะไรเราเห็นความ ตื่นตัว เราเห็นความเตรียมพร้อม เราเห็นความตระหนัก แล้วเราก็เห็นว่านี่คือทิศทางของโลก นี่คือเทรนด์ของโลกในการที่จะก้าวไปสู่เศรษฐกิจสีเขียว เราได้ยินคำต่างๆมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอส ดี จี เรื่องของ อี เอส จี เรื่องของ Net Zero เรื่องของ Carbon Neutrality เรื่องของ Carbon Credit ต่างๆเหล่านี้สะท้อนอะไรต่างๆเหล่านี้สะท้อนว่าทุกคนกำลังตระหนก ไม่ใช่ตระหนก ผมใช้คำผิด ทุกคนกำลังตื่นตัว ทุกคนกำลังตื่นรู้ และทุกคนกำลังจะก้าวไปสู่เศรษฐกิจสีเขียว ในเรื่องของโลกสีเขียวและเศรษฐกิจสีเขียวครับ มันมีความจำเป็นที่เราต้องตื่นตัวอยู่สองมิติ ในมิติแรกคือเป็นมิติด้านสิ่งแวดล้อม เราทุกคนเห็นความจำเป็นที่เราจะต้องเข้าสู่การตระหนักถึงภาวะสิ่งแวดล้อมที่เลวร้ายลงเรื่อยๆ และวันนี้ก็เป็นวันที่เราจะต้องเริ่มต่อสู้เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีของเรานะครับ นี่คือความจำเป็นด้านสิ่งแวดล้อม ไม่ทำวันนี้เราก็จะเข้าไปสู่โลกที่มีสิ่งแวดล้อมที่เลวร้ายจนจนเป็นเป็นเป็นโลกที่ไม่น่าอยู่สำหรับพวกเรา นั่นคือมิติที่หนึ่ง มิติที่สองนอกเหนือจากด้านสิ่งแวดล้อมแล้วผมอยากพูดถึงด้านเศรษฐกิจเขียวและความจำเป็นทางด้านสีเขียว เราเห็นอะไรครับ เราเห็นมาตรการทางการค้าที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ ใครไม่เขียวก็ทำธุรกิจยาก ใครไม่เขียวก็ส่งออกยาก ใครไม่เขียวคือผู้ตาม ใครไม่เขียว จะต้องเจอกับ หนึ่งหมื่นแปดพัน มาตรการกีดกันทางการค้าที่มีอยู่แล้วในปัจจุบัน และเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆปี นั่นคืออุปสรรคสำหรับการที่ท่านปรับตัวไม่ทัน แล้วก็ปรับเข้าสู่โลกสีเขียวไม่ทัน นี่คือข้อข้อ disadvantage ของท่าน หรือข้อที่ท่านตามหลังคนอื่น ถ้าท่านไม่ปรับตัวเข้าสู่โลกสีเขียว เพราะฉะนั้นนี่คือความจำเป็นสองมิติครับ ที่วันนี้เราต้องตระหนักและเราต้องตื่นรู้การเข้าสู่โลกสีเขียว นั่นที่ผมพูดมาคือสิ่งที่เกิดขึ้นในโลก ผมอยากพาทุกท่านย้อนกลับมาดูสิ่งที่อยู่ในประเทศไทยบ้างว่าเมื่อโลกเขาไปทางนั้นแล้ว ประเทศไทยเรามีความพร้อมหรือไม่ เมื่อกี้ท่านดอกเตอรรัตน์ได้นำเรียนแล้วว่าเรื่องของสินค้าส่งออกของประเทศไทยที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีอยู่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะน้อยกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นิดๆ ซึ่งถ้าเทียบกับประเทศคู่แข่งของเราเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านที่ที่ที่เป็นคู่ค้าและคู่แข่งของเราเนี่ยเรายังตามหลังเขาอยู่คำว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าส่งออกที่ไม่เป็นมิตรต่อที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนั้นหมายถึงอะไร หมายถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นั้นยังเดินตามโลกไม่ทัน เรายังมีสิ่งที่เราต้องทำอยู่อีกเยอะครับใน เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นี้ อีกประเด็นสำหรับประเทศไทย นั่นคือเรื่องของพลังงานสะอาด ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พลังงานสะอาดของประเทศไทยอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าเทียบกับประเทศที่ได้ชื่อว่าเป็นเป็นผู้นำของพลังงานสะอาด ไม่ว่าจะเป็นนอร์เวย์ ไม่ว่าจะเป็นสวีเดน ขึ้นไปถึง หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบ ปลายๆ หรือหากมองแค่เพื่อนบ้านเราเวียดนามก็ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็นำหน้าเราอยู่ นั่นหมายถึงอะไรครับ นั่นหมายถึงว่าโลกกำลังจะไปทางทิศทางสีเขียว แต่ประเทศไทยยังตามหลังเราอยู่ นี่คือจุดที่เราต้องกังวล นี่คือจุดที่เราต้องพัฒนา นั่นคือความจำเป็นที่ผมอาจจะเรียกได้ว่ามันคือภาคบังคับที่จะต้องทำ และภาคบังคับก็นำมาสู่การที่ธุรกิจ และผมไม่อยากใช้คำว่าแค่คำว่าภาคธุรกิจ ทั้งประเทศเราต้องปรับตัวแล้วกัน เพื่อทำให้เราสามารถก้าวให้ทันโลก แล้วก็ไม่เป็นรองใครในโลกใบนี้นะครับ ถามต่อว่าแล้วการก้าวหรือการปรับตัวของเราทำอย่างไร มีสองมิติครับ คนที่จะเป็นตัว drive ในการปรับตัวครั้งนี้ ออปชันที่หนึ่งหรือทางเลือกที่หนึ่งคือภาคเอกชน ปล่อยให้ภาคเอกชนทำเอง ปล่อยให้ภาคเอกชนปรับตัวเอง ใครพร้อมปรับไปสู่สีเขียวได้ ใครไม่พร้อมก็ก้าวไม่ทันยุค แบบนี้เราไม่อยากให้เกิดครับ แบบนี้คือตามยถากรรม ให้ภาคเอกชนปรับตัวเอง เพราะฉะนั้นคนที่สามารถปรับตัวไปสู่โลกสีเขียวได้คือคนที่มีสายป่านที่ยาว มีกำลังที่เยอะ เขาก็จะเป็นผู้อยู่รอด แต่ธุรกิจรายเล็กๆที่ไม่มีความสามารถในการปรับตัวเข้าเป็นสู่โลกสีเขียว เขาก็จะเป็นผู้ที่ตามไม่ทันโลก แล้วเขาก็จะกลายเป็นผู้แพ้ นั่นคือวิถีทางยถากรรม ซึ่งเราไม่อยากให้เกิดขึ้น จึงนำมาสู่ทางเลือกที่สองครับ นั่นคือการหยิบยื่นมือเข้าไปของภาครัฐ ในการช่วยภาคเอกชนในการปรับตัว ถามว่ามีอะไรบ้าง ในของภาครัฐก็แบ่งออกเป็นสองด้านครับหนึ่งคือมาตรการทางการคลัง และสองคือมาตรการทางการเงิน มาตรการทางการคลังแน่นอนครับ ก็จะเป็นเรื่องของการให้ grant การให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีสำหรับการ drive ภาคเอกชนให้เข้าสู่สีเขียว แต่ที่วันนี้อยากจะพูดถึงมากกว่าคือมาตรการทางการเงิน ที่จะทำให้เป็นตัวขับเคลื่อนภาคเอกชนให้เข้าสู่สีเขียวได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นถูกขึ้นสะดวกขึ้น ในเรื่องของมาตรการทางการเงิน ลองคิดภาพครับ ธนาคาร ธนาคารคือคนให้สินเชื่อ ธนาคารสามารถกำหนดได้ว่าจะให้สินเชื่อกับใคร จะสนับสนุนธุรกิจแบบไหน จะสนับสนุนภาคอุตสาหกรรมแบบไหน เพราะฉะนั้นธนาคารมีบทบาทสูงครับ ในการที่จะเลือก ทิศทางในการปฏิรูปอุตสาหกรรม สมมติเราอยากให้เศรษฐกิจสีเขียวเป็นเศรษฐกิจที่รุกหน้า ธนาคารก็ต้องเห็นพ้องต้องกัน แล้วก็มองและให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจสีเขียว แล้วก็ให้สินเชื่อกับ ธุรกิจที่มีเศรษฐกิจสีเขียว เราก็จะสามารถสร้างธุรกิจสีเขียวนั้นได้ นั่นนั่นคือวิธีวิถีทาง เขาใช้คำว่า conventional แล้วกันนะครับ แต่วันนี้สิ่งที่ Exim ทำเราอยากจะยกตรงนี้ขึ้นมา ซึ่งเป็นสิ่งที่พิเศษกว่า สิ่งที่ใหม่กว่า ถามว่า Exim ทำอะไร วันนี้ทาง Exim เสนอมาตรการหนึ่งหรือโครงการหนึ่งชื่อว่าบัตรเงินฝากสีเขียว มันมีลักษณะยังไงครับ บัตรเงินฝากสีเขียวต้องก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า Exim เขาเป็นธนาคารที่ไม่สามารถระดมทุนได้เอง เพราะฉะนั้นต้นทุนทางการเงินของเขาจะสูงกว่าคนอื่น แต่การมีบัตรเงินฝากสีเขียวนั้นหมายว่าสามารถเชื่อมกับพันธมิตร เพื่อการระดมทุนที่มีต้นทุนที่ต่ำกว่า และพันธมิตรที่เข้ามาเป็นพันธมิตรที่มีคุณูปการคุณูปการ ที่อาจจะสนับสนุนทางเศรษฐกิจสีเขียว เป็นความตั้งใจที่เราต้องชื่นชมนะครับในพันธมิตรที่มีการเชื่อมโยงบัตรเงินบัตรเงินฝากสีเขียวกับทาง Exim ระดมทุน ในอัตราที่ จะเรียกได้ว่าเป็นมิตร แล้วก็ช่วยในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสีเขียวทำให้ Exim มีเงินทุน สำหรับการเอาไปปล่อยสินเชื่อ แต่การปล่อยสินเชื่อโดยที่ได้ที่ได้มาจากไอ้บัตรเงินฝากสีเขียวเนี่ย Exim ก็จะไปปล่อยสินเชื่อให้กับภาคธุรกิจของเอกชนที่ มีลักษณะในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสีเขียว มีการปรับกระบวนการผลิตในเศรษฐกิจสีเขียว แล้วก็ drive สู่ธุรกิจภาคเอกชน ที่เป็นสีเขียวได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ Exim ทำ Exim เป็นตัวกลางครับ เชื่อมระหว่างแหล่งเงินทุนสีเขียว เข้ามาสู่ Exim แล้วไปปล่อยให้ภาคเอกชนเพื่อสร้างเศรษฐกิจสีเขียว เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอบคุณทั้งพันธมิตร ที่ร่วมกันทำบัตรเงินฝากสีเขียว ต้องขอบคุณทั้ง Exim ที่เห็นความสำคัญของ ภาคเศรษฐกิจสีเขียวในการที่จะใช้มาตรการทางการเงินในการที่จะสนับสนุนและสร้างเศรษฐกิจสีเขียวขึ้น นั่นคือโครงการบัตรเงินฝากสีเขียวซึ่งต้องชื่นชม เป็นความภาคภูมิใจที่กระทรวงการคลังภาคภูมิใจนะครับ ที่ท่านนำสู่สีท่านเห็น ความจำเป็นในสิ่งสิ่งนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณพันธมิตร ขอบคุณ Exim และร่วมกันสร้างภาคเอกชนที่แข็งแกร่ง และเราก็จะก้าวไปสู่การที่ก้าวทันโลก ก้าวทัน ทิศทางของโลก เพื่อที่จะทำให้ประเทศไทยนั้นสามารถเป็นประเทศที่ยืนอยู่ได้ แข่งขันได้ และก็ไม่แพ้ชาติใดในโลก ขอบคุณและสวัสดีครับ
ก็ตัวเลขที่เห็นอยู่ที่เมื่อกี้ได้ได้นำเรียนก็คือเรื่องของการส่งออกเรื่องของการอะไรเงี้ย สินค้าส่งออกของประเทศไทยที่ยังยังมีสัดส่วนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมน้อยนั่นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึงว่าภาครัฐยังไม่ได้เข้ามาเต็มที่เพียงพอที่จะทำให้ ประเทศไทยมีธุรกิจหรือมีสินค้าในการส่งออกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเรายังคงตามหลังอยู่ครับเพราะฉะนั้นเรากำลังต่อ